านยายยอน
ฮะ
ว่าจะไปบ้านยายยอน
ยายไปคุยกันเจ๋ง
เห็นเขาอยู่หั่น เห็นซุมหมู่นั่นอยู่หั่นก็เลยป๊อกมา
ฮะ
คนเขาอยู่หั่นกันนักก็เลยป๊อกมา ไปบ้านยายยอน กินข้าวกันเด้อพี่น้อง กินข้าวกันนะคะ เออ
ก็สนจัง
ฮะ
ก็ว่าไม่ได้หือ
ไม่ใช่โก บ่ใค่หันหน้า ไม่ใช่โกนะ บ่ใค่หันหน้า กาย บ่ใค่หันหน้า
ตรงนี้ก็อย่างนั้นนี่
บ่ฮู้ เห็นแต่รถจอดอยู่หั่นก็เลยบ่เข้าไปเลย วันนี้จะไปซื้อน้ำพริกมาทำน้ำพริกน้ำจิ้มมานี่แหละ จะไปซื้อพริกแกงนั่นแหละ ทีนี้เลยมาตำเองที่มันเมินนี่นะ มาตำเองเนี่ย เสียเวลาตำเนี่ย ตำพริกน้ำจิ้มเนี่ย ตำพริกน้ำจิ้มเนี่ย มันเสียเวลาตำเนี่ยฮะเนอะ เนี่ย พี่น้อง อร่อยเนี่ย ข้าวเหลือเท่านี้นะ ไม่ได้หุงนะ กินหมดเสี้ยงแล้วให้หมาเนี่ย ล้ำก่อนเนี่ย ล้ำอ่ะ 10 ไม้นะ กินไปกี่ไม้แล้ว
เอาไว้ ไว้ปั้นให้ไก่แล้ว
ไปกินข้างนอกมาแล้ว ทั้งหมดสองไม้ ยายสองไม้ ทั้งหมดมันมี 11 ไม้ โอ้ย สองไม้ก็อิ่มแล้วพี่น้อง ไม้เดียวก็อิ่มแล้วเนี่ย เกินพอแล้วเนี่ย ไม้เดียวก็เกินพอ ลำก่อน ฝีมือแม่ประเทืองเนี่ย อร่อยไหม เออ พี่น้อง น้ำจิ้มด้วยเนี่ย น้ำจิ้มฉ่ำๆ น้ำจิ้มฉ่ำๆ ทำเองเนี่ย โอ้ย ก็จะไปซื้อพริกแกงบ้านยายยอนนั่นเนาะ เห็นเขาอยู่หั่นก็เลยมา ไปแล้ว ไปยึดต้นมะม่วงจักกันนะ
นั่นแหละ เอาคู่ทุกยาจะเจ๊เฮ้ย
เดี๋ยวป๊อกมา มาเพียวแถวเนี้ย มาเพียวแถวนี้ พอมันไปโตแล้วมันจะป๊อก มันบ่ป๊อกมันก็ยังอยู่หั่น เออ บ่ไปเลย กาย ไม่อยากเห็นหน้า เขาอยากเห็นเราแต่เราไม่อยากเห็นเขา เข้าใจไหมคะ
ไม่ เดี๋ยวมันจะขายเรา
หืม
มันจะขายเรา
บอกขายเราเขามานั่งคุยกันนั่งอู้กันมันได้
มันขายเรา
เขามานั่งขายให้ล้มกันได้แต่ฮะว่าใครไปว่าใครหันไง
ไปกินเงินเด็กออกอ่ะ
อาปากอร่อยนะเนี่ยจิ้มน้ำจิ้มอร่อยอ่ะ ละลายในปากเลยเนี่ย นะ ละลายในปากเลยนะ
ตัวเยอะแต่มาจับงาแม่เนี่ย
บอกหู ถ้าว่ามีคนอยู่หั่นเดี๋ยวปันยายยอนอยู่หรอก เนี่ย ถ้าว่ามีคนอยู่หั่นจะไปปันยายยอนอยู่ บังเอิญคนเขาอยู่หั่นก็เลยไป ชำลำกันเนี่ย ลำมันเนี่ยชำ น้ำจิ้ม อันเนี้ยของยายห้อยกัดแล้วเนี่ยเอ้ากัดแล้ว กัดแล้วมาควางในถ้วย
ที่มันเป็นแม่นเนี่ยละมัน
มากหลายมันๆเนาะ มากหลายมันๆเนี่ย แต่หนูไม่ชอบมันๆนะ มันๆไม่ชอบมันเกินกันพอดี คุณแม่ชอบเนาะ ชอบ เอาให้เกินสามไม้นี่ เอาเกินสามไม้มันชอบอย่างเงี้ยนะ เอาไปอ่ะ
เอาไปเลยนะ เอาอะไร
ให้เกิน เอาไปกินพวกเจ้าอ่ะ กินพรุ่งนี้เช้า
วันนี้วันจะได้ชอบเลย
กับบ่มั่นใจวันหมดโจ้งอ่ะวันโจ้งวันนี่ โอ้วันเว้นแมวเว้น
วันนี้วันอีมนนะมัน นึก มาทำงานแบบ
พอแล้ว สี่ไม้พอ เกินพอแล้วเนี่ยสี่ไม้ อิ่มละ กินข้าวหน่อยเดียว ข้าวเหลือนี่เอาไว้ให้หมา เล็กก็ให้หมาเล็กก็ให้หมา ข้าวลืมแม่เอาไว้ให้หมา
เอาลืมเพ้อไง
มันบ่มีผัวมันก็ลืมแม่นะก้า มันมีแต่แม่ มันบ่มีผัว มันก็ลืมแม่นะก้า หรือว่าอะไร มันบ่มีผัวมันก็ลืมแม่นะก้า ลองเอาอันนี้มาจิ้ม อันนี้มาจิ้มอันนี้
ว่าเออเดี๋ยวให้จะเกินเดี๋ยว
มันก็เปื่อย
ว่าเขา เดี๋ยวแม่เบกินข้าวแล้ว
ก็จังมันยังมาอื้มเนี่ย
จ้ะ
เกี่ยวน้ำอยู่ไหนน่ะ ขี่รถยังเข้ามาที่คนเข้ามาน่ะเขาขี่รถยังเข้ามา ที่คนเขาเข้ามาตะกี้เนี่ย
ท่านให้เขามาหรอ ท่านฉันขี่รถไปก่อนแต่ท่านเข้ามาในเพลินนั่นก็ได้ยังเข้ามา
ไม่ใช่หนูก็หนูเอาขยะไปขว้างน่ะหนูกดเจียวไปเนี่ย
ใช่ละ ก็ใช่นะ
ใช่ที่ยายว่าอีงัวอีงัวน่ะมันเป็นไผ
น้องเสือลายดำอ่ะเนี่ยแก
ลายดำสีหยังแดงบ่ดำขาว
อืม
โอ้ยอร่อย เหลือ5 ไม้จะกินหมดกะ พอแล้วกินหลาย เมื่อคืนนอนไม่หลับโอ้ยเป็นหยัง นอนไม่หลับ ขนมเส้นถุงนี้นะ เอาใส่ตู้เย็นนั่นนี่เด้อ ลานแล้วก็เนี่ย เปื่อยแล้วก็เนี่ย เอ้ย บ่ดีแล้ว มันใช้มือหยิบ เปื่อยแล้ว ใช้มือหยิบ
จริงๆ มันแม่นั่นจ้ะ
ฮะ ใช้มือหยิบ ใส่ตู้เย็นนะ ถ้ามันดีก็อุ่นกินพรุ่งนี้ไม่ต้องซื้อ สองถุงก็ 10 บาทนะ รวมกันน่ะ ลำก็ เหลือห้าไม้นี่ เอากินพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ก็ใส่นึ่งเอา ไม่มีเตาถ่านย่าง บ่เอาเข้าเวฟ เข้าเวฟมันแข็ง นึ่งเอามันจะนิ่ม
เดินเกินเด้อ
ฮะ
เอามาลงเกินเด้อ
บ่เกินมันก็ พรุ่งนี้กินข้าวไปโรงเรียน แม่มันชอบนี่ บ่ต้องแหมกินแล้ว กูมีกับข้าวให้ลูกกูกินไปโรงเรียนนี่ <laughs> ลุงโซ่งชอบไปนี่ เค็มเหรอ เค็มไหม ลองชิมเอาแล้วที่ไม่ใส่ ที่ไม่จิ้มน้ำจิ้มเนี่ย มันเค็มไหม มักว่ามักพอดีนะ
แต่ไปเติมมันเองเลย มาเกินเนี่ย ไปเติมแม่เลย
ไปเติมแม่มันเลี้ยง เฮ้ย แม่มันมีผัวเลยนะ
โอ้ มันตายนั่นน่ะ
แม่มันมีผัวเลี้ยงแล้วไปเติมมันเลี้ยงนะ
โอ้ มันตาย โอ้
ก็ยายมันน่ะเนาะ เย็บผ้าอยู่หั่นน่ะ ลูกโซ่งแล้วปั๊มกระดุมอยู่หั่นน่ะ
แต่สมัยก่อนเนี่ย
อ๋อ ยายไปช่วยเขาเลี้ยงแต่ก่อน
ไปดูได้นะ
โอ้ กินข้าวเมินได้ มีของถูกปากกินข้าวเมินเนี่ย พี่น้อง
มาบอกแก
ว่าแล้วก็ไป ว่าแล้วก็ไป
วันหนึ่ง หนึ่งรถจุนตายอ่ะ